สวัสดีเจ้า สวัสดียามเจ๊านะเจ้า ลุกนึ่งข้าวเป่าไฟ มาดูพ่อกับแม่ทำสำรับกับข้าวกั๋นนะเจ้า วันนี้แม่จะตำน้ำพริกปลาทูกั๋นนะเจ้า อันนี้ก็วัตถุดิบหลักของเฮาเนาะ วันนี้เฮาจะตำเยอะแหน้อยนึ่งนะเจ้า จะเอาไปถวายเพลตวยเนาะ เอาพริกหนุ่มมาย่างมาจี่นะเจ้า เสร็จเรียบร้อยก็ตามด้วยหอมบัวหอมแดง ปลาทูเข่งนะเจ้า มาย่างมาจี่หอมๆ นะเจ้า อันนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะ เฮาก็จะเอาไปแกะเปลือกพริกเปลือกหอมนะเจ้า ปลาทูก็ใส่ก้างเหียก่อนนะเจ้า ส่วนพริกหนุ่มย่างจี่เฮาก็มาลาบเหียก่อนนะเจ้า แล้วค่อยเอาไปตำเนาะ ไปตำน้ำพริกกั๋นเลย เกลือป่นใส่ลงไปเลยนะเจ้า ตามด้วยผงชูรสเล็กน้อย รสดีนิดหน่อยนะเจ้า เพิ่มรสชาติเนาะ ใส่หอมแดงลงไป ตามด้วยพริกหนุ่มนะเจ้า เฮาลาบเรียบร้อยแล้วเนาะ มันจะตำง่ายนะเจ้า คราวนี้ก็มาโขลกพริกโขลกหอมให้ละเอียดนะเจ้า เอาเนื้อปลาทูใส่ลงไปเลยนะ แกะก้างออกเรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็มาโขลกให้ละเอียดนะเจ้า มาชิมรสชิมชาติเนาะ บ่จางหยังก็ตักใส่ถ้วยใส่ชามได้เลยนะเจ้า เมนูไทยบ้านง่ายๆ นะเจ้า โรยด้วยต้นหอมผักชีนะเจ้า จะหื้อลำก็กิ๋นกับผักลวกเนาะ อันนี้เป๋นบะเขือเครือหรือฟักแม้วนะเจ้า มาลวกเนาะ ยอดบ่าไห่นะเจ้า ขมอ่อมหล่อมเนาะ บ่าแตงกวานะเจ้า กิ๋นกับน้ำพริกปลาทูนี่ลำขนาดนะเจ้า อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะเจ้า น้ำพริกปลาทูเจ้า